ลาค่ะ เชิญด้านนี้ได้เลยนะคะ Have a nice day, guys. Please enjoy the rest of your day in our Jurassic World. Bye bye.
ว้าว ว้าว มาแล้ว ว้าว ไดโนเสาร์คอยาว โอ้ยสลามอยู่ใกล้ไหม เออ เอ
ถ่ายรูปได้นะคะ
เอาสลันสลันไปเลยไหมไหม
นี่ค่ะลูกค้า
มา
Welcome to Jurassic World สวัสดีค่ะ
โอเค เก่งหลาย ป้าให้วิดีโอให้เลยดิป้าให้วิดีโอให้แล้วตัวใหญ่เลย โอ้ ตัวโคตรใหญ่เลยว่ะใหญ่บ่ ใหญ่เนาะ
We have binocular explore more
แล้วมันยังไว้
มีกล้องเลยนะคะ ด้านบนขึ้นได้นะคะ
เดี๋ยวฉันขึ้นไปเบิ้งบ่นี่เอาหาขึ้นเบิ้งอีกเทิงเลย หาขึ้นมาเบิ้ง เทิงคอยาวดิ ไปมามาบีบีพาลูกขึ้นไป
เร็วเร็วเร็วชลันมาหามาม่าสิ
บีพาลูกขึ้นไป โอ้สลันเก่งนะสลันบ่ย่านไดโนเสาร์เนาะ แม่นบ่ ว้าว สลันไปทางพี่สลัน
ตรงไหนหรอ ตรงนี้น่ะ เข้าตรงนี้เนี่ย
ไป โอ้ สลันมานี่สลัน สลันมานี่ไหม อ่ะพาอะไรมาใหม่เด้อ
ชลันเห็นบอกเขา
นี่สลันบิมบิมขยับมานี่ เออโอเคหนึ่งสองสาม เดี๋ยวเด้อ
เห็นไหม
ว้าว โอเค อ่าตัวบักใหญ่เลย
เอ้า นี่ไหมตัวใหญ่เห็นไหมฉันมันดูหลังมันสิ
ไปซะ
นอนอยู่นะ
ไปลงไป
ไปไปเร็ว ตัวลูกไงอันนี้ ตัวแม่
ສະລັນບິມບິມອຸ້ມລູກສ່ອງເບິ່ງກ້ອງໄວ້
ไม่เป็นไร
ສ່ອງກ້ອງ ส่องกล้องไว้
สองกล้องไม่เป็นไร ไม่ก็ได้มันทำก็ได้ ถ่ายไหมถ่ายไหมสลัน อ่า
สลันต้องไปยืนตรงนี้ไว้สลันอยู่นี่สลันอยู่นี่ โอเค ว้าวคนเยอะเลยไป
หลาย
ไปเลย โอ้ตัวอย่างอันนี้
ตัวอะไร
สลันตัวอย่างอันนี้
สลันถ่าย
สลันท่านสลันยืนนี่ไหมสลัน
สลันมาถ่ายเร็วๆ
เดี๋ยวนี้ป้าไทยอุ้มให้เดี๋ยวนะ
สลันนั่งตรงนี้สลันนั่งตรงนี้สลัน
เอาให้ครับมามาให้ครับมามาหนึ่งสองเดี๋ยวนะโอเค
ได้ไหม
เอาเอาลูกยืนนี่ก็ได้ โอเคตายืนเลยป้าไทยให้
ไม่นั่งไม่เป็นไร
เออ
มันนั่งตรงนี้มันไม่กัดมาม้านั่งด้วยมาม้าเฝ้ามาม้าเฝ้า
โอเคสลันมองเงี้ยสลัน
สลันดูกล้อง
สลันมองกล้องโอเคเก่งหลาย
ให้วิดีโอ
ถ่ายวิดีโอแล้วถ่ายวิดีโอแล้ว
ค่ะด้านนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
ว้าว
เดี๋ยว
Baby Pteranodon ค่ะ รอบต่อไปจะเปิดแล้วนะคะ
ลองเนื้อ
โอเคเบาๆนะครับบริเวณหัวและจะงอยปากเท่านั้นนะครับ
We have baby dinosaurs.
ยานบอกว้าว
มันชื่อตัวอะไรคะ
เทอร์รี่ครับเทอร์รี่ใช่ครับมาจากเทอราโนดอนครับสวยไหมครับ
ถ่ายไหมสลัน
ถ่ายแล้ว
อันหนึ่งสองโอเคไปเลย
เออไม่เอานะเทอรี่
จับมาเองเหรอ
เดี๋ยวสลันมาทางนี้